สวัสดีครับอ่ามาพบกับช่องเต่าคุง ชาแนลนะครับ อ่าวันนี้นะครับเรานะครับกลุ่มสองทีปราจีนบุรีนะครับกับ ร่วมกับกลุ่มพันธมิตรกลุ่มอื่นๆนะครับ เราจะไปทำดีกันนะครับ วันนี้ไปปันน้ำใจให้กับพี่น้องของเรานะครับ เอ่อเป็นโรงเรียนบ้านคลองยางประชาสรรค์นะครับ ที่จังหวัดสระแก้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะไปปันน้ำใจให้กับน้องๆกันนะครับ เดี๋ยวก็ติดตามตอนต่อไปนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวจะถ่ายลงให้ดูเรื่อยๆนะครับผม ครับ สวัสดีครับ อ่าวันนี้เราจะไปไหนกันครับ
ไปไปโรงเรียนอะไรนะ คลองยาง ยางประชาสัน เอารถไปส่งออกเขมรครับ ชายแดนเขมร เพื่อนบ้านต้องการเยอะ แล้ววันนี้จะพาเขาหลงไหมอ่ะถ่ายถ่ายอ่ะ พาเขาหลงไหม ต้องกลับหันกลับไปดูตัวเองก่อนถ่าย พาเขาหลงไหม
อ้าวออกจากทหารแล้วเหรอปลดยังเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ไปฝั่งนู้นก่อน
เราออกออกนู่นเดียว
อ๋อรถไปเล่น
ถังรั่วใช่ไหม ซื้อประตูถังรั่วไม่ต้องตกใจ
เออเขาก็จะดีใจว่าเออ
เติมมาเท่าไหร่ ยี่สองร้อยใช่ไหม ได้กี่ลิตรเอง
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
กลับไหนบุรีรัมย์เหรอบุรีรัมย์เหรอ ออกที่ไหนไม่รู้มาแค่มากี่คันเนี่ยบุรีรัมย์
กลับทางนี้นะมั้งทางนี้ อ๋อ เพราะตอนแรกที่มาเนี่ยไม่มีไม่มี
ผมเราออกไปเส้นทาง
ลองดูลองดูโชคดีโชคดี ใครจะมอบบุญด้านนี้เลยนะครับ
มาจากไหนครับ เพื่อนเพื่อน
เข้าเฟรมเข้าเฟรม
ส่งเบอร์ส่งเบอร์มาส่งเบอร์มาเดี๋ยวส่งเบอร์ดีกว่าเพื่อน
นั่นนี่เนี่ยส่งปลาจีนเนี่ยจะได้กลับทีเดียวเลยไง
สวัสดีครับผม
เอา เข้าไปก่อนเข้าไปก่อน เข้าไปก่อนเข้าไปก่อน ขอขอแรงหน่อย ถ่ายรูปให้หน่อย ปลาจีนถ่ายให้หน่อย โอเคครับปลาจีนครับ
ครับครับ
ทำครบเลยเฮ้ยถ่ายรูปด้วย
อายุอายุ
โอเคโอเค
ฮัลโหลครับ
โทรศัพท์ใครอ่ะ โทรศัพท์เราเปล่า
ครับ
อันนี้มาจากไหนเนี่ย
มาจากไหนครับ
อ๋อใครที่เข้ามาเนี่ยครับเข้ามาทิ้งก่อนได้เลยนะครับ นะครับ
ฮัลโหลพี่พศ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ไม่ได้เขาได้เขาได้เขาได้ในงาน
โอเค
เขาได้พอเราเข้ามาเสร็จแล้วเราทำทำบุญเสร็จแล้วเรา
เออขี่มาเลยหน้าเสาธงเลยแหละ เพราะตรงนี้เดี๋ยวคือทำบุญเสร็จแล้วก็กลับเลย
งาน
มีประตูผมก็จะทำ
อ้าวหนึ่งสองสามโอเค
พี่ตั้ง จี พี เอส มาเลย
มีชุดกลับด้วย
โรงเรียนบ้านคลองยางประชารังประชาสรรค์
เดี๋ยวผม นี้ก่อนด้วย
โรงเรียนคลองยางประชาสรรค์
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตทุกคนขออนุญาตทุกคน
โอเค
เอามองกล้องมองกล้อง หนึ่งหนึ่งสองสาม
เนาะได้ครับโอเคขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับผม พี่ดาวพี่ดาว
อีกรอบหนึ่งรอบหนึ่ง
รอรอรอ
สวยสวยสวยหนึ่งสองสามอ่ะ
ฮัลโหลครับท่าน ครับ โอ้ย ครับโดนเยอะเลยครับ
หนึ่งสองสาม
น้องๆทุกคนครับมานะครับมารับข้าวด้วยนะพี่นะผมเพราะทางโรงเรียนเตรียมข้าวเยอะมากนะครับผม
มาเลยพี่
มาแล้วครับใครไม่กินมารับข้าวด้วยได้นะครับผม ทางโรงเรียนจัดข้าวเยอะเลยนะครับ ครับ
เอ๊ะ กล่าวหน่อย
ก็ขอโทษทีที่มากันไม่ครบนะครับวันนี้เกิดอุบัติเหตุ โอกาสหน้าถ้าเกิดไงเดี๋ยวจะจัดขึ้นมาใหม่
อันนี้เฉพาะกลุ่มที่ รวบรวมพี่น้องเอาข้าวนะครับ
ครับขอโทษขออภัยพี่น้องเรานะครับที่มาถึงนะครับ นะครับ อันนี้นะครับถ้าถ้ากลุ่มไหนยังไม่ได้รับข้าวนะครับมารับข้าวที่นี่เลยนะครับกองอำนวยการนะครับตรงที่ผมประกาศอยู่ ตรงนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับพี่น้องนะครับที่ ร่วมกันมานะครับวันนี้นะครับเราอาจจะมาไม่มากนะครับแต่เราก็มาด้วยใจครับ เรามาทำดีให้กับน้องๆนะครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม
แล้วก็แยกย้ายมอบไม้มอบมอบเสร็จแล้วก็แยกย้ายเลยครับ จบเกม ไปข้างหน้าเลยครับทีเดียวเลยหมดเลย มอบเรียบร้อยเสร็จแล้วก็แยกย้ายเดี๋ยวเขาจะมาเอาเราไปหมดนี่ เดี๋ยวจะอยู่ไม่ได้
ได้ครับผมไม่กลัวแล้ว
ก็แล้วแต่เด็กพื้นที่เลยแต่ว่า ให้มันผ่านเออให้มันผ่านปั๊ม เพราะว่าเป็นห่วงเป็นห่วงคันเขียว คันเขียวจะกลับ ที่แบบคันเดิมดีกว่า
ตำรวจเขาคุยคุยกับเขาแล้วเขาบอกว่า
กลัวอะไร
ไอ้ที่ถูกต้องอ่ะใครจะเที่ยวมาเอาข้าวมาดีกว่า
ไม่ ไอ้สัตว์ตำรวจตำรวจกำลังอธิบายว่าเออขับให้เป็นแถวเป็นแถวไอ้นี่ก็แทรกมาเลยปุ๊บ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 
ถ่ายพี่มอสด้วยนะคะทุกคนถ่ายพี่มอสด้วยนะคะถ่ายน้องบอกแม่เลย ไปเอาข้าวด้วยด้วยไม่เอาเองไม่เอาไม่เอา ป้าถือให้ติมนี่แหละไปเลย เอาพี่มอสยิ้มให้พี่เขาหน่อยสิช่องอะไรวะถามพี่เขาดิ
ไม่ต้องให้บ้านยิ้มเลย
เอ็นมาแล้ว
ถ่ายคู่กับเด็กด้วยถ่ายคู่กับเด็กเรียนด้วย ถ่ายคู่กับเด็กเรียนด้วยพี่
เอาข้าว เสร็จแล้วไปเอาข้าวนะยังแดกไอติมไม่เสร็จกินบ้านดีกว่า ไม่ถ่ายด้วย พอแล้วหนูหนูไม่สวยหรอก ไปเอาข้าวพี่
เอา เอามาถ่ายเร็ว แล้วลูกกลัว เรียนก็ตั้งใจเรียน
ไปยังอ่ะเราเอ
ลืม
ฉันมาทางคลองหาดไอ้ตำรวจมันตรวจฉันไปอ้อมไปนู่น ตรงมาแต่ตรงไอ้โกดังเก้าแม่งก็ถึงว่า ใช่เขาบอกฉันอ้อมไป
แมนเลย
เหี้ยตั้งแต่เขารู้ว่าคนทำลายป้ายแล้ว
คราวที่แล้วมาโดนจับนี่อ่ะ
โยผมคิดแล้วพี่มันทำมันทุบป้ายผมเนี่ยไม่ใช่แม่งอะไรติดติดเลย
ครับเสร็จสิ้นแล้วนะครับเอ่อโรงเรียนบ้านคลองยางประชาสรรค์นะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับ เข้าไปกดไลค์ กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ช่องเต่าคุงนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ